โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และวันนี้เราอยู่กับเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ที่ เหมาะสำหรับสายลงทุนนะครับคุณดูหรือพูดง่ายๆก็คือ สำหรับสายลงทุนครับลงทุนถึงจะได้กำไรนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมเล่นมานานมากนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการถอนแล้ววันนี้นะครับก็จำนวนอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย นั่นแหละครับท่านผู้ชมเงินเข้าไปที่เรียบร้อยผมถอนตอนเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีนะครับเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำสองร้อยบาทนะครับ ก็คือถ้าคนดูอยากมีเงินถอนแบบนี้เหมือนผมนะครับก็เป็นการเล่นลงทุนนะครับลงทุนก็จะมีอยู่หกระดับนะครับระดับหนึ่งระดับสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกนะครับระดับแรกเนี่ยราคาสามร้อยสามสิบบาทนะครับมันจะ ให้เรานะครับวันละแปดบาทนะครับก็คือรายได้รายวันวันละแปดบาทนะครับได้ทุกวันครบเจ็ดวันปุ๊บนะครับมันก็จะคืนทั้งทุนและก็กำไรให้เรานะครับคันนี้คืออัตราการคืนเงินในแต่ละวันนะครับ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถัดมานะครับราคา สองพัน บาทนะครับก็คือ วี สอง นะครับมีเวลาเจ็ดวันเหมือนกันครับคนดูแล้วก็รายได้รายวันเราจะได้อยู่วันละเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับ รายได้รวมนะครับก็คูณเอานะครับเอาเจ็ดสิบเอ็ดบาทคูณเจ็ดนะครับเราก็จะได้รายได้ได้รายได้รวมนะครับมีเวลาเจ็ดวันนะครับมันจะคืนทั้งทุนแล้วก็กำไรให้เรานะครับและถัดมานะครับราคา ห้าพัน บาทนะครับก็คือ วี สาม นะครับ มีเวลาเหมือนเดิมครับเจ็ดวันเราจะได้รายได้รายวันวันละหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับรายได้รวมก็คูณเอาคูณเจ็ดนะครับอัตราการคืนเงินรายวันวันละ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่วนอันนี้คือเป็นรางวัลแนะนำเพื่อนนะถ้าเราแนะนำเพื่อนเนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยก็ตามนี้ เราแนะนำ วี หนึ่ง นะครับเราก็จะได้สิบหกบาทเราแนะนำ วี สอง ได้หนึ่งร้อยบาทแนะนำ วี สาม ได้สองร้อยห้าสิบบาททุกๆระดับ แนะนำได้เหมือนกันครับ และถัดมานะครับก็เป็น วี สี่ นะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับรายได้รายวันเราจะได้อยู่วันละสี่ร้อยแปดสิบบาทอัตราการคืนเงินรายวันวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับและ รายได้รวมเราจะคูณเจ็ดนะครับเอาสี่ร้อยแปดสิบบาทคูณเจ็ด ถึงเวลาเจ็ดวันปุ๊บมันก็จะคืนทั้งทุนและก็กำไรให้เรานะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับ สมมุติว่าเราลงทุน วี สี่ นะครับแล้วเราแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะได้รายได้ตามนี้ครับแล้วก็ วี ห้า ครับ วี ห้า เนี่ยราคา สองหมื่นหกพัน บาทรายได้รายวันวันละ หนึ่งพันหกสิบหก บาทแล้วก็มาคูณเจ็ดนะครับแล้วก็อัตราการคืนเงินรายวันวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ที่เราแนะนำเพื่อนก็จะประมาณนี้ครับแนะนำ วี หนึ่ง เราจะได้สามสิบสาม บาทแนะนำถึง วี หก เราจะได้ หกพัน บาทถ้าเราลงทุนตัวนี้นะ พอถึงเจ็ดวันปุ๊บมันก็จะคืนทั้งทุนแล้วก็กำไรให้เราและสุดท้ายท้ายสุดนะครับราคา หกหมื่น บาทนะครับรายได้รายวันวันละ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท อัตราการคืนเงินรายวันวันละ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเวลาเจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับถ้าเราแนะนำเพื่อนเนี่ยไอ้ระดับสุดท้ายเนี่ยได้โคตรเยอะครับท่านผู้ชมเห็นปะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายลงทุนใครที่อยากลงทุนนะครับก็ทำการเติมนะครับเพื่อทำการลงทุนวิธีการเติมกดเข้าไปตรงเติมเงินตรงนี้ปุ๊บเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับเติมเงินขั้นต่ำแค่หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม กดไปหนึ่งร้อยบาท แล้วก็กดส่ง หลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้ครับท่านผู้ชม ก็เป็น คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราทำการแคปภาพในหน้านี้แล้วเข้าแอปธนาคารแล้วก็ทำการสแกนครับ ให้เราสแกนนะครับ หลังจากที่เราสแกนเสร็จนะครับชำระเสร็จนะครับ รอไม่ถึง สาม นาทีเงินเข้าทันทีครับ หลังจากที่เงินเข้าแล้ว เราก็สามารถมาลงทุนได้นะครับ เราเลือกลงทุนเลย เราอยากลงทุนราคาไหนนะครับ ผมแนะนำราคา วี หนึ่ง ครับ วี หนึ่ง เนี่ยราคา สามร้อยสามสิบ บาท เหมือนผมผมก็ลงทุนอยู่ในเห็นปะ แล้วก็การถอนเงินนะครับ ผมก็ทำการถอนไปแล้วนะครับ ราคาที่ผมถอนวันนี้นะครับ หรือว่าเงินที่ผมถอนวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท เงินเข้าบัญชีผม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือมันหักค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม และเมื่อวานผมก็ถอนครับ เมื่อวานผมถอน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เงินก็เข้าเนี่ย อันนี้คือประวัติการถอนของผมนะท่านผู้ชม ถ้าใครที่สมัครครั้งแรกนะครับ หรือว่าถอนครั้งแรกนะครับ ผูกบัตรธนาคารด้วยนะ บัตรธนาคารตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็ผูกนะครับ ผูก อันนี้ผมผูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครอยากผูกก็มาผูกได้นะครับ และใครที่แนะนำเพื่อนเว็บไซต์นี้นะครับ แนะนำเพื่อนได้หัวละ สอง บาทนะครับ จะได้เงิน วี อาร์ ตรงนี้ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ยังมีการลุ้นอั่งเปาทุกๆวันนะครับ วิธีการลุ้นอั่งเปากดเข้าไปตรงนี้ครับ ปุ๊บ การลุ้นอั่งเปาเนี่ยจะมีเวลา สิบโมง บ่ายสาม และก็หกโมงเย็นนะครับ สิบโมงเนี่ยไม่ต้องลงทุนนะครับ เราสามารถลงลุ้นอั่งเปาตรงนี้ได้ แล้วก็ ห้าพัน บาทเนี่ยเวลาบ่ายโมงนะครับ เราต้องลงทุน วี หนึ่ง หา วี สาม นะครับ แล้วก็ราคา หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราลุ้นตอนหกโมงเย็นครับ เราต้องลงทุน วี สี่ หา วี หก ครับ ถึงจะสามารถ ลุ้นอั่งเปาตรงนี้ได้นะครับคนดูก็ง่ายครับ การลุ้นอั่งเปาก็เพียงแค่เราลงทุนเราก็สามารถลุ้นอั่งเปาพวกนี้ได้ และอันสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็คือวงล้อนะครับ วงล้อก็คือเป็นการหมุนนะครับ ราคาพวกนี้ถ้าเราลงทุนนะครับ เราสามารถหมุนวงล้อตรงนี้ ถ้าเราลงทุนหนึ่งอัน เราก็สามารถหมุนหนึ่งอัน ทุกๆอันออกเป็นเงินหมดเลยครับท่านผู้ชม ก็คือเริ่มต้น สิบ บาท สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าเราแนะนำเพื่อนแล้วเพื่อนเราลงทุนนะครับ เราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ง่ายครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ยังจ่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทุกๆเว็บไซต์มีความเสี่ยง ใครที่กล้าลงทุนกล้าเสี่ยงก็จัดไปครับท่านผู้ชม และใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ